ว่าคนที่เขาทำงานที่เนี่ยการศึกษาเนี่ยก็ปริญญาตีขึ้นไปอ่ะอย่างนายเลยนะมอศาสตร์มันจบหรือเปล่าเออคุณครับคุณครับคุณครับ หล่อเลไงมาจอดเลยตรงนี้คุณครับนี่คุณจะถอยมาชนรถผมเองนะทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะก็นายมาจอดรถเก๋ไก่เองนี่ช่วยไม่ได้คุณที่จอดมันก็มีเยอะแยะทำไมคุณไม่ไปจอดอ่ะฉันเนี่ยเป็นลูกค้านะฉันจะจอดตรงไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่ฉันส่วนนายเนี่ยมันก็แค่คนส่งอาหารกระจอกกระจอกนายไม่มีสิทธิ์จะมาจอดตรงนี้คนส่งอาหารมันก็เป็นอาชีพนะคุณอาชีพ ใช่มันเป็นอาชีพแต่มันเป็นอาชีพที่กระจอกไงฉันเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลากับคนอย่างนายหรอกนะอห้าร้อยน่าจะพอซ่อมรถเก่าๆของนายนะขอโทษนะครับผมไม่ได้ต้องการเงินผมต้องการแค่คำข,ขอโทษนี่แล้วทำไมฉันต้องขอโทษคนอย่างแกด้วยล่ะอย่ามาทำเป็นเล่นแง่มีศักดิ์ศรีหน่อยเลย ยากจะได้เดยอะกว่านี้ใช่ไหมล่ะแต่สำหรับนายเนี่ยห้าน่าจะพอซ่อมรถเก่าๆของคนส่งอาหารกระจกระจอบแบบนายนะจะเอาก็เอานะาไม่เอาก็แล้วแต่ ดีเนาะแค่มาบ่อยเหรอบ่อยสิเนี่ยที่นี่กาแฟแล้วก็ขับเค้ก็อร่อยมากเลยนะสว,ส,สวัสดีครับคุณลูกค้าครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับเดี๋ยวขอดูเมนูก่อนก็นได้ค่ะครับเ,เดี๋ยวคุณลูกค้าดูเมนูกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาอาหารไปให้ไลเดอร์ก่อนนะครับ แกจะไปไหนอะนั่นน่ะไอ้คนส่งอาหารที่มันกวนฉันวันนั้นคอยดูนะฉันจะทำอะไรให้ดูคุณครับอาหารได้แล้วครับขอบคุณครับครับผมนี่นะครับครับผมขอบคุณครับแล้วกันนะครับ ขอโทษครับเออขอโทษครับนี่ได้เหรอไอคนส่งอาหารเออคุณ <c oughs> นี่วันก่อนเนี่ยนี่ก็จอดเหรอไม่เป็นที่วันนี้ยังเดินไม่มองทางอาีกอ่านี่คุณจงใจแกล้งผมมั้งเนี่ยคุณเป็นอะไรกับผมนังหนา <c oughs> แกล้งันเหรอไอมีอะไรกันหรือเปล่าก็ไอคนส่งอาหารนี่สิมาทำนาบหกใส่ฉันแถมมันยังทำตัวนักเรีใส่ฉันอีก ้าวแล้วทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะผมไม่ได้ทำตัวนักเลงน,นะครับเพื่อนคุณต่างหากที่จงใจแกล้งผมอ่ะผมว่าอย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่าครับเอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันนะครับขอโทษงั้นเหรอ,อนี่แค่ขอโทษยังมันไม่พอหรอกแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรอะ่ะขูกข่าวขอโทษฉันสิหรือไม่ก็ จ่าค่ารองเท้าฉันมาห้าพันมันไม่มากไปหรอแกไม่มากหรอสำหรับคนที่มู้จักที่ต่ำที่สูงแต่ถ้าแกไม่ทำเนี่ยนะฉันจะแจ้งต้นสังกัดรับรองแกตกงานแน่จะเปไงจะทำหรือไม่ทำครับ うん。<music> นี่นฉันจะบอกให้นะว่าคนที่เขาทํางานที่นี่การศึกษาเนี่ยก็ปริญญาตีขึ้นไปอ่ะอย่างนายเนียนะมอสานี่จบหรือเปล่าฉันว่านะนายรีบส่งอาหารแล้วก็รีบออกไปได้ละฉันเหม็นที่หน้าไอ้แกฟังเขาก่อนก็ได้นะเขาอาจจะมาทํางานที่นี่จริงก็ได้ทําไมอ่ะทำไมฉันต้องฟังเลยจะสดใจ คำก็กระจอกสองคำก็กระจอกอาชีพคนส่งอาหารเนี่ยมันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอครับมีอะไรกันหรือเปล่าครับเอเจ้านายพอดีว่าไอ้คนส่งอาหารเนี่ยคะ่ะมันตามมากรอกวนชัูนที่นี่เลยนะคะเออนี่คุณกณ้อนได้ล่าครับ <c oughs> เฮ้ยคุณเจม ให้ผู้จัดก,การสาขาใหญ่ที่ส่งมาดูแลที่นี่หรือเปล่าครับใช่ครับสวยแล้วฉันเป็นไงล่ะครับคนส่งอาหารกระจอกเนี่ยเป็นผู้จัดก,การใหญ่ที่คุณทำงานอยู่นี่ไงไม่ต้องขอโทษหรอกครับมันเป็นคำพูดง่ายๆสำหรับคนที่ชอบคําผืดอาชีพทุกอาชีพเนี่ยไม่มีคำว,ว่าต่าหรือกระจอกนะครับถ้ามันเป็นอาชีพที่สุจริตความคิดคนต่างหากนะครับที่ต่ำ คุณรู้ไหมครับอาชีพคนส่งอาหารเนี่ยส่งผมจนเรียนจบจนมาเป็นหัวหน้าคุณยังไงมีนะหรือเปล่าครับคุณเจมนี่พวกคุณรู้จักคุณเจมได้หรออ๋อคือรู้จักสิครับรู้จักดีด้วยเออคุณก๊อตครับครับผมเข้ามารับตําแหน่งเป็นวันแรกเนี่ยผมขอปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยได้ไหมครับตามสบายเลยครับคุณเจมคุณอายครับผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณจะทํางานดีหรือไม่ดีแต่สิ่งเดียวที่ผมรับไม่ได้ก็คือ นิสัยของพนักง,งานที่บริษัทของผมผมไม่อยากพูดอะไรมากหรอกนะครับคุณไอคุณจะยอมรับการปรับแก้นิสัยที่ชอบดูถูกคนของคุณไหมครับได้ค่ะดิฉันเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่นะคะจะไม่ทำแบบนี้ลแล้วค่ะแล้วดิฉันจะจำไม่เป็นบทเรียนเลยค่ะแล้วคุณม่อนเหรอครับฉันฉันยอมทำค่ะอ๋ออีกอย่างนะครับคุณไอคุณคุกเข่าขอโทษผม ตอหน้าเพื่อนของคุณด้วยคุ้เข่าใช่ครับคุณจะทําหรือไม่ทำล่ะครับถ้าคุณไม่ทําก็ไม่หางานใหม่นะครับเออค่เออคุณเจมส์ครับผมว่าเข้าไปข้างในดีกว่าครับครับเชิญครับ เล้วฉันเตือนแก่แล้วนะใครจะไปรู้ล่ะ